โทษโทษโทษ ช่องวัน รับผิดชอบความโสดพี่ด้วยนะเมื่อวาน กินนมช็อกโกแลตกันเนี่ย รู้กันทั้งประเทศ
ใช่ เดี๋ยวหาให้ใหม่นะพี่ทิม เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวช่วยหาให้
เขารู้กันทั้งประเทศเลย
แถวยาวดาวอังคารแล้ว
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลย
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาแค่อยากขอนิดนึง เรียกตัวเองว่าเขาเรียกเขาว่าตัวเองกันหรือเปล่า อยู่กันสองต่อสองก็มีงอแงบ่อยเลยใช่ไหม เวทมนต์แห่งความรักมักมีอะไรที่เราไม่เข้าใจ